ภาพถ่ายกองขยะที่ล้นกระจายโดยรอบจนล้ำไปยังหน้าบ้านของชาวบ้านเป็นหลักฐานที่ชาวบ้านนำมายืนยันว่าปัญหากองขยะภายในท้ายตลาดสีดินแดงในพื้นที่เขตดินแดงกรุงเทพมหานครสร้างความเดือดร้อนให้พวกเขามานานหลายสิบปี อย่างชาวบ้านรายนี้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเนื่องจากบ้านที่ใช้พักอาศัยอยู่ติดข้างกองขยะจึงได้รับความเดือดร้อนเรื่องกลิ่นเหม็นและสุขภาวะที่ไม่สะอาดโดยเธอเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าหลายปีก่อนพ่อของเธอได้เสียชีวิตลงจากปัญหาในเรื่องระบบทางเดินหายใจซึ่งคาดว่ากองขยะนี้น่าจะเป็นต้นเหตุ
พ่อก็ได้เสีย ก็ทดดมอันนี้คือมากอ่ะในปอดนี้มันไม่มีอะไรอ่ะมันดำหมดเลยอ่ะกลิ่นรู้สึกกระปกเป็นวัณโรคเป็นอะไรเขาบอกว่าโอ้ทำไมไม่ย้ายบอกย้ายไม่ได้หรอกสิ่งนี้แหละเขาบอกโอ้ลำบากนะต่อไปเราดมเนี่ยทำให้ปอดเราไม่ดีเสียหมดเลยเราจะไปย้ายไปอยู่ไหนมันไม่ใช่บ้านเช่าไง มันซื้ออยู่ตรงนี้แต่ก่อนมันไม่เป็นขนาดนี้ ฝนตกฟ้าร้องมาทีก็อย่างเงี้ยงูเคี้ยวออกมาเดิน น้ำท่วม ท่วมในบ้านท่วมหมดเลยเพราะมันไปไม่ได้ตรงนี้เขาปิดท่อในข้างในกองขยะนี้มันมีท่ออยู่มันเป็นท่อพักน้ำ
เช่นเดียวกับชาวบ้านรายนี้บอกกับทีมข่าวว่ากลิ่นเหม็นจากกองขยะสร้างปัญหาในเรื่องระบบทางเดินหายใจให้เธอและครอบครัวจึงตัดสินใจสร้างผนังขึ้นปิดตายทั้งหน้าต่างและประตูบ้านเดิมเพื่อไม่ให้กลิ่นเหม็นรวมถึงสัตว์ร้ายเข้ามาภายในบ้าน
เก็บกลิ่นกันเชื้อโรคกัน หนูวิ่งเข้าบ้านงูเข้าบ้านอะไรสารพัดเรื่อง เก็บก็ดี เคลียร์ก็ดี ปิดก็ดี หาที่ตั้งใหม่ก็ดี มันเหม็นเวลาลมมันโชยเข้าไปเนี่ย เราต้องปิดหน้าต่างนี่ห้ามเปิดเลย
กองขยะท้ายตลาดสีดินแดงที่มีความสูงกว่า 2 เมตรกองนี้ยังสร้างผลกระทบต่อชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ภายในพื้นที่โดยรอบเนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นแหล่งชุมชน
บ้านเรือนหลังนี้ของชาวบ้านภายในท้ายตลาดสีดินแดงกรุงเทพมหานครนะคะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งหลังที่ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้โดยตรงเนื่องจากว่าทุกๆเช้านะคะหลังจากที่ทางผู้พักอาศัยค่ะต้องเดินออกมาทางหน้าบ้านเพื่อไปทำงานจะต้องเจอกับสภาพปัญหากองขยะที่กระจายตัวอยู่ทั่วบริเวณแบบนี้นอกจากนี้นะคะกลิ่นเหม็นของขยะค่ะยังส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งโดยรอบซึ่งสร้างผลกระทบให้กับชาวบ้านภายในพื้นที่นี้เป็นอย่างมากนะคะแม้ชาวบ้านจะเคยร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบแต่ปัญหาในเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ถูกรับการแก้ไขแต่อย่างใด
นายสุโขผู้ดูแลตลาดสีดินแดงบอกว่าตลาดสีดินแดงเป็นของบริษัทเอกชน ซึ่งตนเคยร้องเรียนไปยังสำนักงานเขตว่าขอให้ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยขนย้ายกองขยะนี้เพราะเกรงว่าต่อไปอาจสร้างผลร้ายแก่สุขภาพของชาวบ้าน
ยืดเยื้อมานานแล้วครับหลายหลายปีอยู่ตั้งแต่ผมเข้ามาทำงานอยู่ตลาดนี่ก็ประมาณ10 กว่าปีนี่ก็มันมีมาตั้งแต่หลังนั้นละ คือร้องเรียนหลายรอบครับหลายรอบมากร้องเรียนอะไร155ของเขตของกทมผมก็ร้องเรียนมาแล้วของเก่าอ่ะที่คุณเก็บขายได้คุณยังสามารถเอาใส่เข้าไปได้เพราะฉะนั้นคุณก็สมควรที่จะสามารถเอาพวกนี้ไปได้อย่างถ้าสมมุติผมจ้างคุณเนี่ยคุณรีบยกขึ้นไปเลยเพราะว่าผมเคยจ้างอยู่บอกว่าเอ้ยช่วยเอานี่ไปทิ้งให้เลย200คุณก็รับซึ่งคุณเอาใส่ได้อะแล้วทำไมคุณรับไปทิ้งเลยเฉยๆไม่ได้ซึ่งคุณจะต้องมาเอาเงินกับพวกเราทำไมในเมื่อคุณก็เก็บอยู่แล้วอะรายปีรายอะไรของคุณคุณเก็บกันอยู่แล้ว
กองขยะท้ายตลาดสีดินแดงมีทั้งขยะเปียกและขยะวัสดุเก่าที่เป็นไม้หากในช่วงเวลาที่ฝนตกกลิ่นเน่าเหม็นจากกองขยะจะส่งกลิ่นเหม็นทั่วบริเวณและยังเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องทัศนียภาพภายในเขตชุมชนเมืองที่ไม่ควรมีกองขยะที่เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่น่ามองเช่นนี้ สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพสุพิชยาจันยารัตน์ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน